อ้าววันนี้มาอีกแล้วพี่น้อง มียังไงนี่
ขึ้นไม่เลย
โอ้
ขอบใจ
เอาแกงเห็ดวะนี่ ต่อจากคลิปแล้วพี่น้องเอ้ย กำลังกินเขาแซ่บนัวอยู่พอดีมีพี่น้องเขาอยู่ข้างบ้านเอาเขากินมาสู้เขาอีก
อยากไปดูเห็ดหลุดมือก่อนจะ
แกงเห็ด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 ใส่ผักเน่า
เขากิน
แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง
มาขึ้นมาขึ้นมา
มาบรรยากาศพื้นบ้านบรรยากาศอยู่ที่ บ้านของพวกเขาพี่น้องเอ้ย
พอเขาให้ความสามัคคี
สาวนกอนุญาตซิมก่อน
แกงเห็ดเป็นเห็ดอีหยังเนาะ
เห็ดขาว
เห็ดค้อนบ่
เห็ดข้าว
แซ่บแซ่บ
ธรรมศาสตร์ได้เนาะบ่แม่นเห็ดปลูกเลยเนาะ
เราก็มุ่งแต่เราตี ตีตะวัง
ติ๊กลอก
ตีกลอก
อ๋อคือมุกคือกันบ่
โอ้อันเอื้อยของ อันสนุกนกอันสนุกนะนักสนุก แน่บ่แม่น่าคือกันบ่
นกนิกนะ
อันนกอันห้องเพลงอัน
นัดสนุก
เฮ็ดหน้าเด้อนะ
เด้อบ่ได้เห็ดเลย
นี่เอื้อยจริงๆนะนี่นะ
แม่นซะบ่
เออ
แม่น
แม่นซะบ่
บ่เบิ่งก็เบิ่งหน้าแล้วว่ะ
คือกันน่ะ
เออ
บ่เจ้าบ่สังเกตเลย
ก็เบิ่งอยู่แต่ว่ามันก็บ่ฮู้ว่าคนที่แล้วบ้านเกิดมึงนอนอยู่ไส
อยู่บ่เป็น
นั่นน่ะบ่แก้วกัน เอื้อยน้องกันเลยเห็นบ่
เดี๋ยวมีคลิป
สมานนะ
เฮ็ดมันต้นเด้อบ่ได้เฮ็ดนมตัดอยู่แจอยู่แม่นไผดว่านี่
ก็มันเป็นใจแบบแต่
ซื้อนั้นแล้วแม่นซื้ออันนกเนาะ
นักสนุก
นัดสนุก
สนุก
ซื้อนัดซาหรือซื้อลิ้นซื้อนก
เออนัดซาแล้วเจ้าซื้อยัง
ก็เลยว่าซื้อคิม
คิม
คิมมี่
คิมมี่
ว่าซื้อจิมมี่
หรือว่าคิมสนุก
เออ
คิมจองอึน
มันเย็นเลยอยากแซ่บ
แซ่บแซ่บแซ่บ
โอ้พี่น้องมากินข้าวร่วมกันแท้
คือกันเลย เป็นชนเผ่ากมุอ่ะเนาะ
มันจะเป็นน้องมัน
รวมท่าจากบอกแก้ว
คือนั่นน่ะ
น่ะ มาไล่บอลก็เห็นไล่อันเนาะ บ่ได้ ออกจากบ้านก็บ่เห็นด้านเดียนไกล
คันบ่ไปหาเหียนบ่ฮ้อนมีความรู้ คันบ่ลิ้นสู้เขาก็ว่าเป็นงูบ่มีพิษ
เดี๋ยวพี่น้องหลายคนเขากันแม่นแต่พาเขามานี่มี บ่าวบุญกองอยู่บ้านนากอง
อาจารย์เพลงอาจารย์เพลงของบาบุญนำเองเด้อ อาจารย์เพลงของบาบุญนำอันนี้นะ
เออจานเพลงของบ่าวบุญนำสีดังต่อไปนี่เนาะ
ดังดับ
เปิดสตูแห้งรถดังแน่นอนพี่น้อง
ขอแต่อัดออกมาเลย
ฮักแท้บ่แคความจน
แม่น
เออติดตาม
จน
เพลงเนาะ
จนอันขึ้นฮอตคูสลาเลยพี่น้อง
ฮักแท้บ่แคความจน เอาเดี๋ยวติดตามผลงานบ่าวบุญนำต่อไปเดี๋ยวมันก็มีนั่นอยู่
มีโมเมนต์ที่ว่าสดเด็ดอยู่พี่น้องเลย
มากินข้าวเด้อ
หอมหอมหอมผักเนา
2 4 6 สามคู่ผัวเมีย สามคู่ผัวเมีย
ลูกสาวเด้อจ้ะต้องเฮียน
นอนลิ้นซ้ำ
บัดไม้บัดไม้
เพิ่นก็เป็นครูอาสามาหลายปีแล้วก็บ่ได้ สอนเนาะสอนแต่บ่ได้เข้ารัฐกรเพิ่นก็ออกพักผ่อน
จักปี
4 ปี
สอนอยู่ไส
สอนอยู่บ้าน
บ้านเจ้าเพิ่นว่า บ้านหยัง
อยู่น้ำอยู่
มันน้ำยู
น้ำยู
โอ้บุญยูน้ำยู
เมืองหยังเมืองโอ้ เมืองแขวงบ่อแก้ว
มันอาจจะไปนำหา <laughs> มันเนี่ยให้อ้ายเอ้ยไปก่อนมันอาจจะไปนำหาเส้นทางนี่
เส้นทางนี้บ่
ถ้าเห็นความสำเร็จ
จำแล้ว
นี่กำลัง
อันนี้ถ้าจะบอกก็เป็น FC บุญยูมาติดด้นแล้วเนาะ FC ฮู้จักบุญยูมา ก็
คำเพื่อนเด้อ
มาไหม
กินอีกมาเด้อ
เพิ่นเกี่ยมจะไปเสียบมันต้น
อากาศดีพี่น้องมื้อนี้อยู่ทางบ้านอันนี้พี่นะ รู้สึกว่ามันฟ้าบดแดเนาะแล้วก็ สิฝนสิตกนี่ ครับอากาศ โอ้ถือว่าเป็น EP ต่อจากเมื่อกี้นะแม่เนาะต่อจาก อันไหน การที่พวกเราแต่งกินเขาแล้วก็ไป
นอดกุศลา กัดกดแกเพลงก็ได้
หักอ่ะ อันนี้ค่อยสิห้องเพลงเรา เพลงนึงบอลจะแม่ซ้ำจะก็บอล
เจ้าแม่นางซ้ำพิว
เจ้าแม่นางซ้ำพิว
อัดมาเห็นมาพอตอนอัดตอนนั้นมันห้องอัดมันรีเริ่มนะมัน
ค่อยที่เอาเพลงนั้นมาห้องเป็น cover เนาะ
แล้วไปบุญแต่ละปีเราไปห้องเนาะ
อัดโจ้บุญโยมไปนั้นได้เพลงมาไปเจอเพลงได้มาเดี๋ยวเบิ้งอ๋อจันบุญนำ cover เดี๋ยวไปติดตามผลงานจันบุญนำ
ไปห้องไปสร้างไปทำกันเด้
พยายามมานั้นกันนั่นแหละก็ช่วยกันไปนะพี่น้องเนาะมีหยังก็เบิ้งของเฮาเด้อ ช่วยเป็นกำลังใจเบิ้งคลิปของเฮา อย่าฟาวข้ามโฆษณา <laughs> แต่ว่าคลิปโฆษณานี่โฆษณาบ่ทันขึ้นแล้วตอนนี้เพราะว่ากำลังเป็นอันนั้นที่สร้างใหม่เด้
เดือนนี้ขึ้นก่อน
ขึ้นเนาะบ่ได้ก็ขึ้นเนาะ
ขึ้
นแล้วแหละเนาะ
มันเริ่มพักนั้นเนาะ
เดี๋ยวฟ้องซ้องมันจับกองได้พี่น้องเอ้ยมาพี่น้อง สุดยอดมือกองนี่ฝึกมาจังซี่แหละบ่เฮ็ดด้วยตัวเองแต่บ่ฮู้เนาะบ่ฮู้ว่าความผิดพลาดของตัวเองอยู่ไสเมื่อวานนี้เบิ่งเป็นพิมพ์ เมื่อวานนี้น่ะ บ่ซ่อนลบวิดีโอตัวเอง บ่ฮู้เด้
อัพโหลดแล้ว
อัพโหลดว่าอัพโหลดแล้วบ่แล้วลบบ่ได้ซ้ำเสียดายว่าซั่น
ดูสำเร็จสินะนี่คนจบเรื่องที่
เจ้าสิตกคุ้มกะยา เจ้าเวลาเจ้าถ่ายภาพนะเจ้าสิตกคุ้มกะยาเจ้าบ่ต้องให้กองดิน <laughs> เจ้าจีถ้อยไปตกคุ้มกับยาเจ้าต้องพยายามคุ้มกองครับมันได
เฮ็ดอันเฮ็ดแบบอัน จมห้อยมีเหมือนกัน
ไอ้ดอกก็จับไว้มีมันนั่นจะเห็นดอกเห็นดีบ่ตลาดจัดดึงถ้วยมีจับซ่องเบืองสีใดยังบ่ได้ว่างถ้วยมีเลยยังเฮ็ดไม้กันสั้นเฮ็ดอันเฮ็ดแอวอ่อนบ่ให้ถ้วยมีความจินตนาการออกเลย
คือมีอยู่ เพราะว่าอัน
ไม่ ไม่กันสั้นอยู่นำห้อยมี
ผมก็คุยจริงงมหัวอยู่
มาค่อย
ค่อยแต่เขายืนเห็นหมด
เป็นก่อนกันเลย
เดี๋ยวไอซีอันนั้น
เลยว่า นึ่งมามันจะโล่ง แต่ว่าคันว่าประคองบ่ได้นะค่อยว่าเอาบ่ให้เป็นวันนั้นเด้อนึ่งมามันโลสองมาจะได้ไปลวกไม้สามารถจะเจ็บ นะ ตกเป็นหนึ่งอ่านเนี่ย
วันธรรมดาก็มันนั่นเนาะคันได้จับคลิปใดเนาะข่อยก็พยายามประคองข่อยบ่ได้ขึ้นหยังในตอนนั้นน่ะ
คิด
ข่อย
ก็ได้ว่าห้วยความ
มันมื่นเด้ ขี้ดินมันมื่นเนาะ
แบบข่อยจับถ้วยมี
บ่ก็ได้ว่ามีโต๊ะอันเมี่ยงอยู่หั่นน่ะเราไปหาลานโต๊ะนั้น
อืม
แม่นมากมีหยังเข้าหั่นแหละ
มันมือคืออันคือกับเห็ดอัน
เฮ็ดสนุนเฮ็ด
เขาเอิ้นเห็ดตาควายนี่นะ
คือ
อ๋อ
เฮ็ดสนุนหรือมีหยังนี่นะมันเป็นตุ้นๆตุ้นๆ
เฮ็ดตีนสร้าง
ก็จับถ้วยมีสิไปกินน่ะจับสองมือเลยจับถ้วยมีน่ะย่างไปแล้ววันนี้มันเป็นอันตรายนะเป็นอันเขาจะ
จะไปเหยียบตอนนั้น
ไม่ว่าเมียจีอันเมีย
เอิ้นว่า เป็นอัน
เมียจริงงม
คอย
มันคอยบ่อนสิลงอันนั้นน่ะ
หัวอยู่
แต้วแต้วแต้ว
ห้าหวยนี่
เอา
เดี๋ยวเราตะแลดนึงกลทางสิกี้ดิน
ไป
มือยังจับถ้วยซ่องเบืองอยู่คันว่าจับเบืองนึงคมเบืองนึงใครเด้นี่ซ่องมือจับถ้วยบ่มีโอกาสได้ว่างเลยเอาล้มล้มโตสิล้มจะกันแต่ถ้วยตกตั้งคือเก่า
มันเอาขึ้นไปกินในเทิงเนาะ
เดี๋ยว สิถ่ายอันรูปอันนี้ให้มันเป็นหน้าปกมา
เมื่ออันเฮาไปนั่งกินอยู่บนหิน
เดี๋ยวอันไล่คนอยู่สิเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายเด้อพี่น้องเด้อ
บ่มาทางนี้มันมุมแจงดี
เอามุมไม้เด้อ เดี๋ยวเลือกมุมนั้น
มุมนี้มันจริงแจง
เดี๋ยว โอ้ขนาดเลยบ่ได้ตัดเลย
อายุตกเดือน
กินข้าวก่อนก็
เห็น
เรานี่คือ
กบเสาลับเนาะ
รับบัวซ้อนบัวซ้อนเอาน้าออกมาพี่
เน่าเลยนี่
เศร้ารักบ่
เอาหนึ่งสอง กดบอลได้เหรอ
เอาแม่นเอาแม่นทายเอาตัวเอง
เอาครับเนาะเข้าใจได้พี่น้องเด้อพวกเขาก็สิได้กินข้าวต่อกัน
เออเพียงทางก่อนไป
มีความสุขมีความสุขเนาะซ้ำพัวซ้ำเมีย
สามเบื่อสัก
กินข้าวซ้ำพัวซ้ำเมีย
สามพวง
บ๊ายบายขอบใจทุกคนที่เบิ่งแต่ต้นจนจบเนาะขอบใจถ้าผู้ใดที่ยังบ่ได้ติดตามช่อง บัวซ้อนซ้ำเพียงก็
ตอนจบเลยแม่จับกล่องกันเด้อ
ติดตามไว้เดี๋ยวพี่น้องเด้อบุญโยกสิได้กินข้าวต่อก่อนขอบอกขอบใจหลายๆเอา ขอทุกคนมีความสุขพี่น้อง หั่งมีดีได้มีเขามีเขามีเขา
อย่าซุมีออกมีออกเนาะ มีเข้ามีเข้า
บ๊ายบายเจ้าของซอง
บ๊ายบาย
บุญนาดันซอง
บ่มีคนติดตามจักคน